นี่คือเกมที่จะให้คุณสวมบทบาทเป็นนักบินของหุ่นรบขนาดมหึมา และนี่คือเกมหุ่นรบที่ให้คุณต่อสู้กับหุ่นรบและหุ่นกลายพันธุ์เพื่อปกป้องสันติภาพของโลก และนี่คือเกมหุ่นรบที่ให้คุณเลือกและปรับแต่งหุ่นได้ตามสไตล์ของตัวคุณเอง เลือกหุ่นคู่ใจ สาดกระสุนใส่ศัตรูของคุณจะโจมตีหรือป้องกัน จะถอยหรือจะเดินหน้า จะคว้าชัยชนะหรือยอมจำนนกับเกม Mecha Break เบรกเบรกชนแล้วเบรกเบรกเบรก กราบสวัสดีครับท่านสมาชิกกลับมาพบกับคุณอานนท์ที่ช่อง TPG กันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กับความรู้สึกหลังเล่น Mecha BREAK เป็นเกมเวอร์ชัน demo จริงๆมันออกมาได้สักระยะหนึ่งละประมาณเดือนกว่าๆในส่วนของการ test ครั้งที่แล้วเมื่อปีก่อนน่าเสียดายมากๆเลยท่านสมาชิกตอนนั้นน่ะผมประจนภัยอยู่ที่สามจังหวัดนะครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะมาลองทดสอบเล่นนะฮะกว่าจะขึ้นมาก็คือเกมเนี่ยได้มีการปิดไปละเป็นที่น่าเสียดายมากๆในส่วนของการได้ลองสัมผัสด้วยตัวเองแต่ในวันนี้ก็บอกได้เลยว่าได้เล่นกันแบบเต็มอิ่มละโดยสิริชั่วโมงทั้งหมดก็เล่นไปแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ สำหรับคนที่เคยเล่นและไม่เคยเล่นน่าจะพอเห็นเกมนี้ผ่านตามาบ้างเพราะเกมนี้เนี่ยถือเป็นเกมหุ่นรบที่น่าจับตามองเกมหนึ่งส่วนตัวผมเนี่ยพอเข้าไปลองก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยถือว่าชอบมากๆนะครับมีส่วนที่ทำให้ดึงดูดตัวผมอยู่อย่างเช่นระบบสร้างตัวละครผมไม่รู้นะ test ครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีระบบอะไรที่เพิ่มมาบ้างอันนี้ผมไม่รู้จริงๆผมไม่ได้เล่นนะผมชอบระบบการสร้างตัวละครจริงๆท่านสมาชิกตัวละครมีเสน่ห์น่าดึงดูดปรับได้พอสมควรนะกับเกมยุคนี้ใช้คำว่าพอสมควรนะถึงผมจะบอกว่าปรับแต่งตัวละครได้พอสมควรแต่นั่นก็มากพอนะท่านสมาชิกที่เราจะสามารถรังสรรค์นะนักบินสาวสวยของเราได้นะ ซึ่งหากเราเนี่ยมีการปรับแต่งตัวละครไปแล้วนะครับถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนอย่างเช่นทรงผมอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมีการจ่ายเงินต่อไปเพื่อแก้ไขผมรู้สึกว่ามีคนออกมาบ่นเหมือนกันนะครับว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ส่วนตัวผมที่เล่นไปสักพักหนึ่งและได้เงินมาประมาณนี้ผมถือว่าแค่เงินสำหรับ edit ตัวละครนิดๆหน่อยๆผมมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยครับเสื้อผ้าหน้าผมตัวละครเนี่ยก็ตอนนี้ไม่ได้มีเยอะนะครับถือว่าไม่ได้หลากหลายมันเป็นเกมเวอร์ชัน demo ก็เข้าใจมันก็คงได้เท่านี้แหละครับระบบการซื้อเนี่ยก็ จะมีทั้งชุดที่สามารถเอาเงินซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เอาเงินเหมือนเป็นเงิน cash นะครับ ซื้อได้เลยเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเกมก็แจก แล้วพอแจกก็สามารถซื้อได้ รวมถึงชุดที่ต้องเล่นจนปลดล็อก ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันก็แฟร์ดีนะ ผมไม่รู้นะครับว่าปลดล็อกออกมาแล้วมันจะต้องใช้เงินอะไรซื้อบ้าง แต่ก็ดี มันเป็นการให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่นไปเรื่อยๆ หุ่นของเกม Mecha BREAK นะครับจะถูกเรียกว่า Break Striker หุ่นตรงนี้เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายสำหรับผมผมมองว่ามันน่าจะครอบคลุมในทุกๆสายการเล่นละ อนาคตเนี่ยถ้ามีหุ่นแปลกๆมาเพิ่มที่มีฟังก์ชันหรือการใช้งานการต่อสู้ที่แปลกใหม่ หรือเวอร์กว่านี้มันก็คงจะดี ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีหุ่นที่เวอร์วังพอสมควร แต่ว่าทุกตัวสามารถสู้กันได้ มีหุ่นที่เน้น sniper ตัวแท้งตัวตีใกล้ตัว balance แต่ผมก็คงจะพูดอะไรไม่ได้มากถ้าสมาชิกเพราะว่าหุ่นที่ผมเลือกเล่นเนี่ยเพียงแค่ตัวเดียวซะส่วนใหญ่เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยมั้งก็คือไทรเซล่านะครับไทรเซล่าเนี่ยเป็นหุ่นที่มีความช้านะครับ แต่ว่าเน้นไปที่การป้องกันมันก็คือ Ultra Heavy Defender นะครับ เป็นตัวที่เน้นป้องกัน มีปืน Gatling ที่ไม่ได้ยิงแรงแต่ยิงได้ค่อนข้างนานนะครับ สามารถไล่ตัวที่มีเลือดน้อยออกไปได้ รวมถึงสามารถที่จะ parry ในส่วนของตัวตีใกล้ได้ ถ้าเกิดว่ากดทันนะนะ และที่สำคัญตัวนี้ถึกและฮิวตัวเองได้ครับ ผมก็เลยชอบตามชื่อช่องเลย TimePlay Gatling นะครับ ผมก็คงจะไม่เล่นตัวที่ยิง beam แน่นอน ที่เล่นแค่ไทเซล่าตัวเดียวทำให้ผมเนี่ยมีเงินเหลือสำหรับไปซื้ออะไรปัญญาอ่อนที่เหลือได้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเลือกหุ่นแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการปรับแต่งเพิ่ม option ให้กับหุ่นได้ โดยเราสามารถเพิ่ม mod ต่างๆ ให้กับส่วนที่เป็นอาวุธส่วนต่างๆของหุ่น โดย mod ตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งส่วนที่เพิ่มประสิทธิภาพและลดประสิทธิภาพบางอย่าง เพื่อให้หุ่นของเราเนี่ยมีความแตกต่างและโดดเด่นขึ้นมานั่นเองครับ นอกจากการปรับแต่งหุ่นให้ไม่เหมือนใครแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนในส่วนของดีไซน์นั่นก็คือการเปลี่ยนสีนั่นเองครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับมันมีสีให้เปลี่ยนหลายจุด สามารถเปลี่ยนแบบทั้งตัวไปเลยก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะส่วนเลยก็ได้ จะเห็นได้ว่าไทเซล่าของผมเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเขียวใช่ปะแล้วจะมีหน้าที่เป็นสีแดง และปืน Gatling ที่ไหล่จะเป็นสีแดงดำครับผมก็ปรับประมาณนี้แหละให้มันดูโดดเด่นขึ้นมา ในส่วนของการทำสีเนี่ยค่อนข้างชอบเลย และถ้าพูดถึงการทำสีนะครับสีเนี่ยมันก็ต้องซื้อเหมือนกันนะ มันมีสีฟรีให้ แต่ทีนี้ก็คือมันจะมีสีบางอย่างที่โอเคมันอยู่ใน list อยู่ละ เวลาเราจะใช้แล้วก็กดซื้อเอานะครับถ้าเรายังไม่มี หรือถ้าเราเล่นเกมในบางโหมดมันก็จะมีกระป๋องสีมาให้ ซึ่งกระป๋องสีตรงนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ใน inventory นะครับผมไม่เคยเอามาใช้เลยเพราะว่าไม่รู้จะปรับอะไรละ ยังไม่ได้ลองเล่นตัวอื่นนะนะ ผมได้เข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะครับของเกมเนี้ยใน Steam เขาบ่นมานะครับว่าในช่วง demo เนี่ยจะใส่มาทำไมวะโหมดเนื้อเรื่อง มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เห็นแล้วว่าโอเค ก่อนหน้านี้มันไม่น่าจะมีโหมดเนื้อเรื่องใช่ไหมโหมดเนื้อเรื่องเนี่ย มันก็ขัดใจผมไหมมันก็ขัดใจครับ เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาเล่น demo เนี่ยผมก็อยากจะได้ลองหาหุ่นตัวสักตัวหนึ่งทำสีแล้วก็บวกเลยแจกกระสุนเลย แต่ทีนี้ก็คือต้องมาเล่นโหมด cutscene เนื้อเรื่องก่อนนะครับเป็นอะไรที่โอ้รู้สึกว่าจะได้เล่นเป็นอลิสเน็ตแล้วมั้งเป็นหุ่นตัวแรกนะครับ cutscene เนี่ยมีไหมมันก็มีก็ดีนะหนึ่งคือเกมมันจะได้มีเนื้อเรื่องครับมันจะได้ดูมีที่มาที่ไปนะครับมันจะได้ดูมีอะไรมากกว่าการที่เลือกหุ่นแล้วก็ไปสู้กัน นอกจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของการไกด์นะผู้เล่นใหม่ อย่างผมเนี่ยผมเข้ามาผมก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันถูกป่ะแล้วพอได้ลองเล่นก็โอเค ได้ลอง movement พื้นฐานดูก็ถือว่ามันอาจขัดใจนิดนึงแหละ แต่ว่าผมมองว่ามีก็ดี มีก็ดีมากๆเลยแหละในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งในส่วนของเนื้อหา cutscene เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะท่านสมาชิก ไม่ว่าจะเป็น cutscene เนื้อเรื่อง cutscene ในโหมดเกมต่างๆ cutscene ตอนที่เราจะเข้า mission เนี่ยเป็นอะไรที่สิ่งที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันว้าวนิดนึง ยอมรับนะครับว่ามันมีเกมหลายเกมที่เป็นเกมหุ่นยนต์ไม่ว่าจะเป็นเกมกันดั้มเองที่เราผ่านตากันมาละในส่วนของ cutscene ก่อนเข้า mission นะครับเกมนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของความที่มันเป็นเกมหุ่นยนต์ที่ความที่เป็น real robot แล้วก็ไม่ได้อิงกับแฟรนไชส์ไหนๆ การที่เล่าในส่วนของรายละเอียดที่ค่อนข้างจะสมจริงนะฮะให้ความรู้สึกเหมือนเราดูหนังสักเรื่องหนึ่งมากๆเลยนะครับอย่างกันดั้มเนี่ยมันก็ยังจะติดใช่ปะมันจะติดคำว่ากันดั้มอ่ะมันจะต้องมีเทคโนโลยีหรือ prop ที่ออกมาจากกันดั้มเว้ยไม่ว่าคุณจะเล่นภาคไหนก็แล้วแต่มันก็จะออกมาประมาณภาคนั้นถูกปะแต่อย่างเกมเนี้ยมันไม่ได้ติดกับใครมันก็จะออก prop มาแบบเหมือนหนังสักเรื่องนึงอะไรเงี้ยให้ความรู้สึกแบบเหมือนเราดูหนังหุ่นยนต์เจ๋งๆสักเรื่องนึงแต่มันก็ยังคงเหลือกลิ่นอายนะของอนิเมะหุ่นยนต์ไว้บ้างนะฮะในบาง cutscene นะก็ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันเจ๋งมากๆเลยโดยเฉพาะฉาก cutscene ที่ <laughs> เดินเข้าหุ่นถ้าเกิดเล่นตัวผู้ชายที่กูต้องมองอะไรวะเนี่ย ในส่วนของโหมดการเล่นนะฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึง gameplay เนี่ยในเวอร์ชัน demo เนี่ยมันจะเรียกว่า Tactical Station ถูกไหมหน้าต่างนี้เนี่ยมันจะให้เราเลือกโหมดเกมก็จะมี Operation Verge Match Mark H Arena Challenge แล้วก็ Training Custom Room ซึ่งบางโหมดอย่าง H Arena กับ Custom Room เนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดให้เล่นนะครับ Training เนี่ยน่าจะเป็นตัว train ถูกปะ Challenge นี่น่าจะลองเล่นเป็นหุ่นเป็นตัวตัวอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ ตอนนี้ที่ผมเล่นแค่ สอง โหมดก็คือ Operation Verge แล้วก็ Match Mark นะครับ Operation Verge เนี่ยมันก็คือโหมด rank ธรรมดานั่นแหละ คือเราลงเล่นไปปุ๊บก็จะสุ่มเราไปเจอกับใครก็ไม่รู้ แล้วรู้สึกว่าจะสุ่มด่านให้ด้วยนะครับ สุ่มเกมมาให้ด้วย ก็บวกไปเลย ตอนนี้ก็ rank ผมก็ประมาณนี้ ไม่ได้เก่งไม่ได้โหดอะไร เพราะว่าใช้ไทเซล่าไง มันลาดใครไม่ได้นะ ส่วน Match Mark เนี่ยก็จะเป็นโหมดเกมอีกรูปแบบหนึ่งละกัน ก็จะสุ่มเราเข้ามาเจอกับทีมอีกเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าโหมดนี้เนี่ยจะโซโล่ได้ตอนเลเวล สิบหก นะ ความพิเศษระหว่าง Match Mark กับ Operation Verge เนี่ย Operation Verge เนี่ยก็คือปั๊ม rank ถูกปะปั๊ม rank ให้ดูให้ดูดี ส่วน Match Mark เนี่ยมันจะเป็นการฟาร์มของนะครับ เราลงไปเนี่ยเราจะได้กล่องได้อะไรนู่นนี่นั่นมาเต็มเลย เราสามารถเลือกได้ด้วยแต่ว่ามันจะมี limit ในการรับนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือกล่องสุ่ม กล่องเปิดว่าจะได้ชิ้นส่วน mod อะไรก็ว่าไป กับสิ่งที่ได้ในโหมดนี้นะครับ มันจะอยู่ในโหมดของ Research มันจะเป็นการได้ชิ้นส่วนนะครับของอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Glider Modular Weapon พวกนี้นะครับ รู้สึกจะอยู่หน้าเข้าเกมเนี่ยมันก็มีให้เห็นใช่ป่ะว่ามันมีหุ่นที่ขี่ Glider อยู่รู้สึกจะเป็นไทเซล่านั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่า Glider เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้เมื่อไหร่ ใครที่เคยใช้แล้วนะครับ หรือใครรู้ว่ามันจะได้ใช้อะไรยังไงก็มาบอกผมด้วยละกัน เพราะตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งจะเล่นโหมด Merge Mark ไปได้ไม่กี่รอบนะครับ แล้วก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ ใครที่ทำตัวนี้เสร็จแล้วก็มาเสริมให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โหมดเกมที่เคยลองก็ประมาณนี้ถ้าสมาชิก ในด้านของ gameplay นะ ผมจะขอพูดในมุมของคนที่เล่นไทเซล่าเป็นหลักกันละกัน gameplay เนี่ยค่อนข้างลื่นไหลนะครับ แล้วก็ไม่ได้เวียนหัวมาก ขนาดผมเล่นตัว Alice Net บางเกมนะครับ เนื่องจากเหมือนกับว่าผมไม่สามารถเล่นไทเซล่าได้ ไม่รู้ว่ามันแบนหรือว่ามันไม่ให้เล่นตัวซ้ำๆกันติดๆกันนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็มีไทเซล่าเหมือนกัน ตอนที่ผมเล่น Alice Net เนี่ยก็ไม่ได้เวียนหัวนะครับ มันน่าจะมีตัวที่ไวกว่า Alice Net อย่างพวก Falcon ละมั้ง ผมเชื่อว่ามันก็ไม่ได้เวียนหัวขนาดนั้นเหมือนกัน ระบบล็อกเป้าถือว่าทำได้ดีนะครับ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดแล้วก็คือในเรื่องของความ balance นั่นแหละถ้าสมาชิก มันจะมีหุ่นที่มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างขี้โกงนะครับมากกว่าตัวไทเซล่าที่ผมเล่นไทเซล่าเนี่ยมันก็แค่ตีต่อเนื่องแล้วก็ถึกถูกปะแล้วมันก็มีแค่นั้นแหละนะครับเพราะปืนมันไม่ได้ยิงแรง มันก็จะมีหุ่นที่ยิงแรงมากๆนะฮะแล้วก็ตายไวหุ่นที่โจมตีใกล้ได้ดีแถมบล็อกศัตรูได้ด้วยนะครับหรือหุ่นที่สามารถโจมตีได้แบบวงกว้างแต่มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะฮะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับและเล่นได้หลายๆเกมด้วยกันผมถือว่าโอเคเลยแต่จะมีในส่วนของ <laughs> พวกสาย sniper ที่ผมไม่ค่อยชอบนะฮะไม่ว่ามันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ดีนะฮะหรืออยู่ฝั่งเดียวกันก็ดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มี sniper เนี่ยก็จะไม่มีตัวที่ปิด job ศัตรูได้อย่างรวดเร็วนะครับที่ผมไม่ชอบ sniper ก็คือ sniper เนี่ยมันมันไม่ใช่ตัวที่ยิงทีเดียวแล้วสามารถยิงขาดได้นะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของโล่พลังงานของหุ่นแต่ละตัวถูกป่ะมันก็ต้องพึ่งหุ่นแนวหน้านะครับที่ทำการทำลายเกราะตรงนี้ไปเพื่อให้ sniper เนี่ยทำการปิดฉากในส่วนของผมที่เล่นไทเซล่าเนี่ยผมก็รำคาญ sniper เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่เป็นเป้านิ่งเนี่ยเราก็จะเป็นเป้านิ่งให้ snipe ยิงไปเรื่อยๆนะครับหรือถ้าเป็นในส่วนของฝั่งเดียวกัน sniper ก็ไม่ค่อยจะช่วยโจมตีมากนักนะครับเอาเป็นว่าช่วยลาดอย่างเดียวแต่ว่าอย่างที่บอกครับมี sniper ในเกมมันก็ดีถูกป่ะเพราะมันมีเป็นตัวที่แบบปิดฉากเวลาเกาะมีอะไรแล้ว sniper ยิงลาดมันก็ตายไวเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีตัวพวกนี้ไปเนี่ยหุ่นฝั่งศัตรูอาจจะหนีได้ผมมองว่าอย่างนั้นนะนะ สรุปนะครับเกม Mecha BREAK เนี่ยเป็นเกมที่เหมาะกับคนที่ชื่นชอบในส่วนของสื่อต่างๆที่เป็นหุ่นยนต์หรืออะไรประมาณนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะถูกจริตกับเพื่อนๆที่ชอบสายนี้ผมคิดว่าคนที่กดติดตามช่อง TPG ที่ชอบในส่วนของกันดั้มเนี่ยก็น่าจะชอบเกม Mecha BREAK ได้ไม่ยากเลยครับอีกอย่างนะครับเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ได้เวียนหัวตัว gameplay ก็ไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นวิธีการเล่นของหุ่นแต่ละตัวผมมองว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรฉะนั้นผมมองว่าแค่คุณลองเข้ามาและหาตัวที่ชอบเนี่ย ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะ happy แล้วก็สนุกไปกับเกมนี้ได้นะครับ ใครที่ได้เล่นเกม Mecha BREAK ไปแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อยากจะชวนเล่นชวนอะไรก็ว่ามานะครับ ผมก็เล่นคนเดียวเหงาๆอยู่เหมือนกันสำหรับวันนี้ช่อง TPG กับความรู้สึกหลังลองเล่น Mecha BREAK Demo ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับช่อง TPG ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ